เฮ้ย
ไอ้มาแล้วเอา
กูงงกันที่
ไปเลยแมกนัม
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับรายการ
เอาอ่านเหรอ
เวลาจะหมดแล้ว
เอ้า Ninety Write เอ้า
เอามึงอ่านแล้วเหรอ
อายุ เฮ้ยลูกหนึ่งไม่ลงว่ะอดสไตล์ว่ะ รายการ Ninety Write นะรายการที่ไม่มีคนดูนะผม
รายการที่ลงแม่งไม่โดนที่อะไรเลย ไอของมึงละอาร์ตมา
ตากูเอ้า
โอ้สวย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 
ยังไม่รู้เลยเล่นยังไง เดี๋ยวนะ อะจู ไอ้เหี้ยอะไรอะ
อุ๊ย
เอา
อะไรอะ
ไม่กลัวของจริง
เฮ้ย
ต้องล้มนะ
ของจริงมันต้องล้มนะ
กูต้องชนแล้วล้มนะเว้ย
พิงแข็งแกร่ง
เฮ้ย
ดั่งชัชชาติ
ไอ้เหี้ย มึงเก่งจังวะ
อ้าวไอ้สัตว์แล้วกูจะยังไงอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเห็นเหมือนกูที่กูเห็นไหม
มันเหมือนมันมีพลังงานบางอย่างป้องกันลูกหลังอยู่ไอ้เหี้ย
พิงแข็งแกร่งดั่งชัชชาติ
กูนี่งงเลยยง
พี่นี่งงเลยยงเลย
อะไรวะนั่น
ไอ้เหี้ยมาเวเดียวกูเลย
ไม่มีความ make sense เลยอะเมื่อกี้
ไอ้ห่าแล้วของจริงมันต้องล้มนะไอ้เหี้ยลูกโบลิ่งแม่ง
มันต้องล้ม <laughs> ลูกโบลิ่งมึง
มึงทำแบบมึงทำให้เหมือนลูกโบลิ่งมันเป็นลมอากาศอ่ะ
เหมือนกับลูกโบลิ่งกูทำมาจากไอ้นี่ทำมาจากพลาสติกอะ
ดูบอลชายหาด
อันนี้มึงอ่านเหรือใช่ไหมอาร์ตหรือยังไง
อะไรอยู่ครับเพ่
เอ้ยอาร์ตมึงไปตรงกลางเลยเพื่อน
ได้เพื่อน เอ้า
อ้าว
เอา
<laughs>
ไอสัตว์หัวไปตรงกลางแม่งออกข้าง โอ
โอ้โห
้
โอ้
เหี้ยเคคนมันเก่งนะครับน้อง
ขี้โกงมึงขี้โกง
ๆผมอะไร เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวนะ
กูงงว่ะเนี่ย
เดี๋ยวนะมึงออกซ้ายแล้วทำไมขวามึงโดนวะ
มึง มึงออกซ้ายแล้วขวาลงคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยกู
อ้าว
เออดูว่าจะไม่ล้มซะแล้วไอ้เหี้ยสแปร์ก็ยังดีวะ
มึงจะหาความ make sense จากเกมเหี้ยนี่ เนี่ยขวาลงเนี่ยกูงงเหมือนกัน
เนี่ยด้านขวาล้มอะ ขวาล้มไอ้เหี้ย
ไป เอ้า
คืออะไรการที่ลูกซ้ายมันล้มวะอาร์ตแต่ลูกตรงกลางไม่ล้ม
ไม่รู้
แพ้ มึงเปิดแอร์ใช่ไหมที่
ใช่
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มันเกินไปเว้ย
เกินจริงไหมอ่ะ
มันเกินไปอ่ะ
เป็นปุยมุ้ยอะครับน้องๆสไตร์โอ้โหไม่
โอ้
ระวังนะออกขวาเออ
เออ มีแต่คนได้สไตล์เนอะ
ไม่มีใครได้จะได้
มีแต่สเปรย์ที่ไหน
โชว์
เฮ้ย
ไอ้มาแล้วเอ้า
กูงงกันที่
ไปเลยแมกนัม
กลางนะแต่ลูก
อุ๊ย
เหี้ย แหลกสลายลงไปกับตา เฮ้ยมึงอย่าห่างดิ โอ้โหไอ้ชิบหาย
เกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เฮ้ยไม่ ไอสัตว์เอ้ย
ไม่น่าเลย
เฮ้ยสไตล์แน่นอนโอ้โหจบแล้ว
มันโดนตรงกลางไปเออนะเว้ยทำไมไม่สไตล์วะ
ของจริงต้องสไตล์นะกูงงมากเลย
กูคิดว่าจะไม่ได้แต่แล้ว
มา
อุ้ย
เอีย
ไอสัตว์สองรอบแล้วนะมึง
ต้องสไตล์ จบแล้วลาก่อน อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบเอ้า
กูนึงกูขับไออาร์ด้วยไอ้เหี้ยนิ้วกูสั่น เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
อะไรวะ
เดี๋ยวความไม่ฟินคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยเกมเกรียน
เอ้า
เฮ้ย
เกมเหี้ยเกมกูว่าเกมแม่งกวนตีนไอ้เหี้ย
เอ้า
มึงว่าเกมกวนตีน
เกมมันเกรียน
มึงเห็นไหมตะกี้คือนิ้วกูหลุดนะเว้ยแต่แบบมันค่อยๆไหลไปแล้วมันชนกระจายหมดเลยอะ
เออ
อ๋อคืออะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เล่นไงวะ
เราจะต้องขึ้นตามสีที่เราเป็นเว้ย
กูสีเหลืองนะ
มันจะสลับสีเรื่อยๆเว้ยมึงต้องดูดีๆโหตอนนี้
เฮ้ยไอ้นี่สีฟ้า
ตัว
โอ้โห แย่แล้ว
ไปไกลแล้วเพื่อนเอ้ย
ตะวันไปแล้ว
ไม่ กูชิโล
เฮ้ยไปไกลจังอ่ะ
โอ้กูพี่มันเซียนเกมเนี่ย
เฮ้ยว่าไงแองจี้ <laughs> ว่าไง
ไปแล้ว
โอ้ไม่นะกู
เฮียเดี๋ยวก่อน
โคตรยากเลยด่านเนี้ย
เออแม่งต้องกะจริงๆนะ
ไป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 
เหี้ยเดี๋ยวก่อน
ไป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 
เฮีย
กูจะเว้ย
ไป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 
เฮียยี่ไม่
ไม่ไม่
ไอ้เฮียไอ้สัตว์ไอ้ที่ชนะไปแล้ว
โอ้ไม่
กูชนะแล้วเพื่อน
<chuckles>
<laughs> ฮาร์ดบอกพี่กู
ดูสิเขา
มาเลยสหาย
ไปเลยวัยรุ่น
ไปเร็วไปเร็ว
อ้าว
กูมาละกูมาแล้วสูกูมาแล้วสู
อืม
มาเด้อ
พี่อาร์ตไปแล้ว
ไปเด้อ พังงาดด้วยตอนนี้
ใส่กูที่โหลเลย
<chuckles>
สมาธิ สมาธิมากๆ
ไอ้ เอ้ย
ไปแล้วจ้า มึงรู้ไหมว่ากดจนมือเป็นตะคริวอะ
เออ
<chuckles>
โอ้แย่ว่ะ
อุ้ย
เอ๊ชนะ เห็นไหมความตั้งใจเว้ยความพยายาม
เยส ความตั้งใจไม่เคยทำร้ายใครว่ะ
โอ้